ให้ดูดิสะพานเปิดปิดได้ เรียบร้อย <laughs> นี่ยิงคาสถานีรถไฟใต้ดินทำออร่าไฟด้วยว่าอ้าวมันยิงนอก safe zone ไม่ได้ มันทำลายฐานฉันทำไมอ่ะฐานขาดนี่ก็คือผมตกเลยนะนั่นไงว่าแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่ War Tycoon ซึ่งผมก็ห่างหายจากแบบนี้เป็นนานนะท่านผู้ชมนะขออนุญาตกด login รายวันไปก่อนดูดิ login รายวันผมยังไม่ได้เข้าเลยเห็นเขาบอกว่ามี map ใหม่ด้วยนะเว้ยซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ map ใหม่ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะก่อนจะไปคอมเมนต์นั้นก็ฝากกดไลค์หน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมจะพามาดูกันวัยรุ่นสงครามของเราห่างหายกันไปนานผมก็มีแอบเข้ามาเล่นบ้างนะท่านผู้ชมผมก็ได้ทำภารกิจเรียกว่าอะไรวะกด skip ไปเลยแล้วกันทำภารกิจแบบยานพาหนะบางอันผมก็ยังไม่ได้อัดคลิปให้ดูเว้ยบางอันผมก็เสร็จไปแล้วแต่ส่วนมากไอ้พวกยานพาหนะคอปเตอร์เครื่องบินอะไรผมแบบยังไม่ได้ทำเลยก็มีอยู่ในวะบางอันยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ยคือเครื่องบินนี่เหลืออีกหลายลำมากเลยนะ ขออภัยด้วย <laughs> ผมได้เข้ามาเล่นเดี๋ยวผมจะพามาชม map ใหม่นะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันทำมาใหม่เหรอแล้วก็มีรถอะไรบ้างมาเข้ามาใหม่วะเดี๋ยวผมลองไปสร้างอะไรบ้างดิเพราะว่าผมไม่ได้เข้ามานานมากเลยนะเว้ยเดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะอันนี้ประตูไปไหนเนี่ยเฮ้ยมีบังเกอร์ด้านล่างด้วยเหรอเอาเดี๋ยวมาดูดิอันนี้ทางไปไหนเนี่ย อ๋อนี่มันจะเป็นทางทะลุอ๋อเฉยๆไม่รู้เรื่องหรอกเอ้ามันมีห้องอะไรแบบนี้ตอนไหนวะ อ๋อแล้วเราสามารถรับเงินตรงนี้ได้อ๋อแบบอ๋อเป็นบังเกอร์ตรงเนี้ยท่านผู้ชมอ๋อชั้นล่างโอเคนี่มันจะเป็นอาวุธนั่นนู่นนี่นะอันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปไหนวะกด E อ๋อมันมาถึงตรงนี้เลยมันน่าจะ update มาสักพักแล้วหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันห่างหายไปหลายเดือนกันเลยทีเดียวพวกแกมันชี้ผมไปไหนวะเนี่ยเกมมาสร้างอันนี้สร้างบันไดไปไหนวะสร้างประตูแค่เนี้ยคือผมจะมาแต่งตัวผมหาที่แต่งตัวไม่เจอมันอยู่ตรงไหนวะ แล้วใครมาพังฐานผมเนี่ย อ๋อนี่ไงตรงเนี้ยโอเคโหลดเอาผมจะใส่เซตที่ผมเตรียมไว้แล้วกันเฮ้ยใครมาทำลายฐานผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ ออกไปเลยออกไปเลยแกมาทำลายฐานฉันทำไมอ่ะ โดดวะเนี่ย โอ้ดูยิงยับเลยเหรอ ใส่ดี เอาดิ อะไรเนี่ยอ้าวมันยิงนอก safe zone ไม่ได้ มันทำลายฐานฉันทำไมอ่ะ ฉันทำอะไรให้แกอ่ะเอาดิ กดซ่อมไปให้หมดไม่ได้ผมพานั่งรถชิวๆไปชม map ดีกว่าท่านผู้ชมว่ามันเป็นหน้าตายังไงก่อนอื่นก็โอ้โหมันก็จะเป็นทะเลทรายเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมซึ่งผมไม่รู้ว่าจุดเปลี่ยนแปลงมันน่าจะอยู่ตรงหน้าบ้านนะเขาจะน่าจะทำโครงสร้าง map ไม่เหมือนเดิมนะผมว่าอ้าวเครื่องบินอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราออกมาแบบนี้เราก็ต้องอย่านะอย่านะอ้าวใส่กระสุนการที่เราจะไปชม map ใน map นี้ก็คือมันจะต้องระวังด้วยนะเพราะว่ามันเป็น map สงครามเว้ยเราก็ต้องแบบไปแบบสบายๆไม่ได้นะใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นหินแบบเดี๋ยวมันเหมือนอะไรสักอย่างเหมือนเป็นมันปั้นขึ้นมานะมันก็สมจริงอยู่นะสำหรับเกม Roblox แต่ผมว่า map นี้เป็น map หนึ่งที่ทำดีนะเป็น map สงครามที่แบบทำได้สมจริงมากๆเลยนะโอ้โหมีเครื่องบินด้วยโอ้โหเครื่องบินอะไรวะผมจำไม่ได้เฮ้ยเขาจะเห็นผมเปล่าถ้าสะพานขาดนี่ก็คือผมตกเลยนะนั่นไงว่าแล้ว ตอนแรกก็กะจะไปชม map ชิวๆนะท่านผู้ชม map นั้นโอ้ไม่ใช่เซิร์ฟนั้นสงครามเยอะเกินไปเว้ย แต่ผมว่าอย่างน้อยเขาแบบนี้เขาก็แบบทำให้มันกว้างขึ้นหรือเปล่าวะแต่ผมว่าคนมันเขาแบบเขาไม่ค่อยรบกันนะแบบนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอ้ไม่แต่ด้านนี้จะเป็นหมู่บ้านนะกลางทะเลทรายเราสามารถเข้าไปได้หรือไม่อันนี้ขึ้นไปชั้นบนได้นะบางหลังเข้าไม่ได้สามารถหลบได้อยู่ท่านผู้ชมนี่ก็สามารถซุ่มยิงต่อสู้อะไรได้ว่ะถือว่าดีนะคลิปนี้จะเป็นการพาชม map ละกันซะส่วนใหญ่แต่ถ้าใครเปิดผมก็ใส่อ่ะบอกเลย ผมไม่เว้นนะนอนๆเอาดีเอาดี นี่เป็นอะไรทะเลทรายทางเหนือเหรอมีอะไรวะข้างใต้วะ เราไปเราต้องถือปืนด้วยนะเป็น location ด้วยนะท่านผู้ชม สามารถขึ้นรถไฟได้ด้วยป่ะจะบอกนะเรียกรถไฟได้หูเรียกรถไฟได้ว่าเราจะไปตรงไหนอ๋อมันทำโครงสร้าง map มาแบบใหม่เว้ยตอนนี้จุดที่เราอยู่น่าจะอยู่ไหนวะอยู่ตรงเหลืองๆนี้หรือเปล่าเราจะไปสถานีไหนอะไม่ได้ดิเดี๋ยวผมเดินทางไม่ได้ผมต้องใช้รถถ้าผมไปนู่นแล้วผมจะใช้รถได้หรือเปล่าไม่เป็นไรแต่เราทดสอบระบบก็ยังดีไปลองคลิกไปสถานีนี้ confirm จะบอกนะว่าไปเฮ้ยรถไฟมา ผมจะไปสถานีสีน้ำเงินเมื่อกี้รอรถไฟเปิดก่อนโอเคเอาดีแล้วมันก็จะ warp ไปหรือยังไงรถไฟปิดแล้วท่านผู้ชมแล้วก็กลับมาสถานีเดิมแล้วก็มาเอารถนะอ๋อมันจะ warp ไปแบบเนี้ยฮัลโหล มาแล้วมาแล้วจอดผมคลิกมาสถานีไหนวะมันทะเลทรายทางทิศตะวันออกอ๋อแล้วก็จะมาโผล่ตรงเนี้ย <laughs> แล้วรถฉันอยู่นู่นเวนครับแล้วเดี๋ยวเราจะวนซ้ายแล้วกันท่านผู้ชมผมจะวนซ้ายเป็น map ไปนะรอบ map ไปตรงนี้ก็จะทำเป็นประมาณนี้นะท่านผู้ชมเป็นดินเหมือนต้นไม้ที่ถูกตัดไปแล้วเลยวะแต่ไม่น่าใช่ต้นไม้อะไรจะใหญ่ขนาดนี้แต่มันก็มีใช่ไหมต้นไม้ที่ใหญ่ๆใหญ่ๆทำไมผมพูดไม่คล่องเลยวะ ลิ้นปั่นกันลิ้นแข็งหมดแล้ว สะพานอันนี้ใช่ไหมที่ผมโดนเครื่องบินสอยท่านผู้ชมโอ้โหสะพานมันยิงแป๊บเดียวพังเลยล่ะมาเราจะมาดูกันใน map มีอะไรบ้างวะตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะท่านผู้ชมผมอยากให้มันกลางวันตลอดเวลาวะในเซิร์ฟตอนนี้เริ่มคนเริ่มเยอะแล้วนะที่แรกผมเข้ามาเซิร์ฟนี้แบบน้อยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะท่านผู้ชมที่สามารถเอาไว้ซ่อมรถได้เวลารถ low เลือดรถอะไรประมาณนั้นมันอ่านว่าอะไรวะ M L O M L C O M L C O ผมอ่านผิดก็ขออภัยโอ้ไม่ให้ฉันรู้สึกว่าฉันจะเห็นแท่นน้ำมันก็ทำแบบใหม่หรือเปล่าวะฉันไม่รู้ฉันคิดไปเองยังไงตรงที่ผมขึ้นสถานีรถไฟเมื่อกี้ใช่ปะจะวนรูดูรอบนอกก่อนเว้ยแผนที่มันน่าจะเปิดขยายใหญ่ได้แล้วเนาะมันดูขยายใหญ่ไม่ได้เว้ยด้านขวามือเราก็จะเป็นหมู่บ้านนะท่านผู้ชมตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกแล้วก็มืดแล้วบอกให้กด night vision ได้อะกดตัว N โอ้โห night vision แบบนี้แบบมันเท่ากับไม่เหมือน night vision ยังไงไม่รู้อะมันไม่ใส่มันก็เห็นนะเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่ใส่ night vision เราก็เห็นนะกดตัว N ค้างไว้นะในคอมแต่ในมือถือฉันไม่รู้ในมือถือมันกด night vision ยังไงก็บอกผมทีท่านผู้ชม night vision ก็คือไอ้เขียวๆเนี่ยเห็นไหมอยู่บนหัวผมเนี่ยจะเป็นหมวกติดกล้องพูดง่ายๆถ้าใครยังไม่รู้คนส่วนมากรู้แล้วแหละวัยรุ่นสงครามเราความรู้แน่นนะคนดูผมนี่บางทีความรู้อะไรต่างๆเกี่ยวกับสงครามเนี่ยผมได้มาจากคนดูนะกับ Google เปิดหาอย่างเดียวมาเจอนี่แล้วก็จะมาเจอปั๊มน้ำมันอีกนะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่าผมอยู่โซนไหนนะตอนนี้มาอยู่ทางทิศตะวันออกไปทางทิศตะวันตกเดี๋ยวผมจะพาข้ามสะพานไปเลยแล้วกันนะผู้ชมมาโซนนี้มันจะให้ข้ามสะพานนะสะพานจะเป็นแยกนะก็ถือว่าทำได้ดีเป็นสลิงเส้นใหญ่ขึงออกมาส่วนด้านนี้อะไรเนี่ยเป็นฐานบัญชาการเลยวะเดี๋ยวแวะไปดูดิโอ้ my god หรือเป็นบ้านคนวะไม่น่าใช่บ้านคนนะมันจะเป็นอะไรสักอย่างนะผู้ชมที่ชุมนุมกันอะไรหรือเปล่ามีที่จอดรถเนี่ยที่ประชุมวัยรุ่นสงครามเงี้ยเหรอทำไมมันเป็นที่ปล่อยเครื่องบินหรือเปล่าแบบเป็น meeting วัยรุ่นสงคราม <laughs> คือ ข้างบนนี้ขึ้นไปได้ปะไม่ได้ปะเอาเราอยู่ใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันเลยนี่วะผมถามขึ้นไปได้ปะแต่ผมไม่ได้เข้าประตูเลยขึ้นไปไม่ได้ว่ะแล้วมันทำมาทำไมวะคือ ขึ้นไม่ได้นะผู้ชมเขาน่าจะกำลังสร้างอยู่หรือเปล่าเฮ้ยดูดิท่านผู้ชมความสมจริงหลอดไฟแบบมีแสงออร่าด้วยนะทำออร่าไฟด้วยว่าดีกว่าเดิมนะเนี่ยเพิ่มเติมคือผมรู้สึกว่า map มันน่าจะใหญ่กว่าเดิมด้วยหรือเปล่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้นะ เอ้าชนรั้วพังเป็นคำขอโทษด้วยผู้บัญชาการฉันได้ทำผิดลงไปแล้วด้านนี้จะเป็นเสาไฟอะไรวะเหมือนอยู่ดูไบเลยเว้ยพวกสถานที่บันเทิงอะไรต่างๆแต่อันนี้มันจะเป็นแนวสงครามซะส่วนใหญ่นะไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสวยงามของเมืองนะท่านผู้ชมซึ่งเมืองมันก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับการขโมยน้ำมันซะส่วนใหญ่เป็นธีมแบบนี้เป็นแนวนี้รถเครนเราสามารถขึ้นไปได้ปะรถเครนอันนี้ก็อันใหม่ป่ะวะผมไม่ได้เข้าแมปนานละมาโดดในโดดน้ำได้ปะอย่า คือ เอาโดดเลือดไม่ลดเว้ยเป็นที่โดดน้ำโดยปริยายเลยว่ะน่าสนใจ เอารอดไม่ได้เวรกรรมโซนไหนวะถ้าผมพาดูไม่ครบก็ขออภัยด้วยนะมีปั๊มน้ำมันโอ้โหในเมืองแบบอันนี้โซนนี้จะบอกนะโซนห้างอะไรเงี้ยเป็นโซนห้างอะไรหรือเปล่าแล้วก็แบบอยู่ในกลางแบบสงครามเงี้ยเห็นไหมเป็นร้านอะไรต่างๆ Pro Chicken อันนั้นอะไร Crow Bro Bros คืออ่านไปเรื่อยแล้วอ่านไปมั่วแล้วตึกบางอันก็หน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลยวะเนี่ยตึกอันนี้อันที่ผมมองกล้องอยู่นี่เอากล้องส่องมองกล้องบ้าอะไรไม่ได้ถ่ายรูป ตึกตรงนี้เนี่ยน่าจะอันเก่านะตึกเราก็น่าจะสามารถขึ้นได้เหมือนเดิมนะขึ้นลิฟต์อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลรักษาได้จริงป่าวะ แบบมีระบบฮิวเลือดอะไรอย่างงี้มีป่ะไหนมีเตียงโอ้โหแบบมันอยู่ในท่ามกลางสงครามนะท่านผู้ชมนี่ไงมีที่ฮิวเลือดจริงด้วยว่ะเราสามารถหยิบได้ด้วยว่ะ ว่ะอันนี้ว่ะเราสามารถหยิบได้ ว่ะมาเอานี่ได้นะท่านผู้ชมขอไม่ทำให้พื้นที่เสียเปล่านะถ้าเราโดนไล่ยิงแล้วก็แวะมาโรงพยาบาลได้นะโรงพยาบาลอีกฝั่งหนึ่งน่าจะพังไปหมดแล้วท่านผู้ชมโรงพยาบาลไปสองฝั่งนะแบบเดินเป็นข้ามอีกไปอีกโรงพยาบาลที่หนึ่งแบบเป็นที่เดียวกันแต่เป็นสองฝั่งพูดง่ายๆแล้วก็ทำได้ดีนะแมปอันนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วเฮ้ยดู มีน้ำกลางเมืองแบบนี้ด้วยเหรอโอ้โหผู้พัฒนาเขาจะจัดหนักจัดเต็มไปไหนวะเนี่ยผมว่าสุดยอดมากๆเลยท่านผู้ชมมีอะไรต่างๆอันนี้อะไรวะแล้วจุดศูนย์กลางที่เราจะไปยึดอำนาจมันอยู่ไหนวะเราจะมายึดอำนาจอันนี้จะเป็นน้ำเฮ้ยเสียงอะไรวะลงปงเปง อย่าบอกนะมีคนอ้าวจะขึ้นบันไดผิดทางเวรกรรม แล้วประเด็นคือมันก็ขึ้นเลยนะอันนี้คืออะไรวะ เอ้า ปีนไปเรื่อยแล้ว นี่ไงสถานที่ที่เราจะมายึดโอ้โหท่านผู้ชมโคตรยากเลยผมจะมายึดดูดูดิดูดิเอ้ยมีสร้างเฮลิคอปเตอร์อยู่ด้านบนด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนจะเห็นอะไรแวบๆถือปืนก่อนแล้ววะ AK ก่อนแล้ววะพูดอะไรไม่ออกให้บอก AK นะตอนนี้ผมมายึดอำนาจแล้วท่านผู้ชมยึดอำนาจคือได้หรือไม่ผมเล่นบาโบนะเอ้ยโอเคเราได้ละหนียึดได้แล้วหนีลงดิวะแล้วรถอยู่ไหนผมมาถูกทางวะนี่มันได้ยินเสียงรถคนอื่นหรือเปล่าเฮ้ยรถถังมาเห็นผมปะวะถ้าเขาหันมาผม game over เลยนะท่านผู้ชมอันนั้นเสาอะไรสูงๆนู่นนี่ก็จะมีโซนอะไรเนี่ยอันนี้คือโซนอะไรวะมันคือสัญลักษณ์อ๋อสะพานสามารถเปิดปิดได้เหรอ ใช่เหรอไหนลองดิมันมีสัญลักษณ์เปิดปิดได้เหรอใช่ปะเนี่ยเฮ้ยจริงด้วยวะ เฮ้ยดูดิสะพานเปิดปิดได้แล้วรถผมจมแมปเวรกรรม เอาสะพานเปิดปิดได้จริงด้วยดูดิแค่มีสะพานเปิดปิดได้ด้วยว่ะเฮ้ยความเจริญของแมปนี้มาเยือนแล้วโอ้โหฉันโดดทีเดียวเลือดลดเลยเวรกรรมแล้วกดปิดดูดิสะพานเปิดปิดนะผู้ชมสะพานตอนนี้ก็ได้ปิดแล้วนะโอ้ใครโดนเครื่องบินสอยวะเนี่ยเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาขี่เครื่องบินดูแล้วกันขี่โอ้โหลานเฮลิคอปเตอร์อยู่โน่นเวรกรรมเอารถบินได้ดีกว่า เล่นมุมมองนี้ก็ดีวะแต่ทำไมกระจกมันเป็นฝ้าแบบนี้วะเมืองก็ถือว่าใหญ่ขึ้นอันนี้มีเกาะอะไรด้วยวะท่านผู้ชมวะเกาะนี้เป็นเกาะแบบแท่นน้ำมันหรือเปล่าแท่นขุดเจาะน้ำมันแต่ไม่มีสะพานนะ ไม่มีสะพานข้ามนะเราสามารถมาขโมยน้ำมันได้นะผมว่านี่เสาอะไรวะเนี่ยเสาสัญญาณอะไรต่างๆหรือเปล่าถ้าจะเงียบสงบนะไม่มีใครทำร้ายกันนะอย่าเพิ่งจะก่อสงครามเลยฉันขอดูแมปใหม่ก่อน ทางซะส่วนใหญ่ที่เป็นจุด spawn ต่างๆนะท่านผู้ชมจะเชื่อมกันหมดเลยว่าเราสามารถขี่รถไปหาเพื่อนได้หรืออะไรได้นะแต่ไอ้เกาะบางเกาะมันก็เชื่อมไม่ได้แต่เกาะที่เชื่อมไม่ได้มันไม่ใช่แบบบ้านคนหรือฐานคนอะไรนะมันเป็นแบบพื้นที่ไปขโมยน้ำมันหรือเกาะร้างอะไรก็ว่าไปแต่เกาะร้างผมยังไม่เห็นเลยจากที่สำรวจดูนะผู้ชมไอ้ยิงกันมันคอปเตอร์มันนะนี่เห็นไหมโซนด้านนี้ก็ใหญ่เลยเดียวฐานทัพติดกันฐานทัพใกล้กันเว้ยแล้วก็อันนี้เป็นบ่อมีหยังดอกไม่ใช่บ่อน้ำตรงนี้ก็จะเป็นศิลปะหัตถกรรมประติมากรรมเฮ้ยใครมันจะลงไปสถานีปะผมเห็นนะผู้ชมผมเห็น อุ้ยรถระเบิด ผมใส่ลายปืนค่อนข้างมั่วเลยนะมีรถคนนะผู้ชมโหรถทองยันล้อเลยเหรอลูกพี่ผมจะไปใส่นะผู้ชม เรียบร้อย <laughs> นี่ยิงคาสถานีรถไฟใต้ดินยิงแล้วก็หนีดิครับรออะไรรถผมระเบิดแล้วทำไงวะโอ้โหตายแล้วรถระเบิดแล้ว มันไปโซนกลางแมปดูดิไปดูด้านบนแต่เมืองเขาปรับเปลี่ยนใหม่น่าจะเยอะเฮ้ยมีตึกอันนี้ด้วยว่ะตึกคู่กันนะเขาเรียกอะไรนะในชีวิตจริง ผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน โหลานเฮลิคอปเตอร์ผมน่าจะลงจอดไม่ได้หรอกชาตินี้ผมจะขับพวกประเภทเครื่องบินพวกเฮลิคอปเตอร์ไม่เก่งเลยนะท่านผู้ชมแบบขับได้นิดเดียวจะแบบ เรียกว่าอะไรวะขับแป๊บเดียวก็ร่วงเงี้ย <laughs> ก็ถือว่า map ใหญ่ดีว่ะ ก็ใครชอบก็ลองมาเล่นดูกันได้ผมว่าแต่ก่อนจะปิดคลิปผมขอใส่เดียวกับใครก่อนได้ไหมวะใน map ตอนนี้มีอยู่4คนนะคนออกไปไหนหมดวะมานี่ดี มานี่ดี damage เข้าปะเนี่ยทุกวันนี้มันยิงแล้วมันเห็น damage ด้วยเป็นตัวเลข มานี่ดี come on man ทำไมฐานทัพเขาถึกมีคนในฐานทัพอ้าวออกโดนยิงจนออกเลยเหรอลูกพี่มาสู้กันหน่อยดี เอาดีเข้าไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมดพอดีคือ ไม่แตกเลยวะแต่เราหาเรื่องคนพอหอมปากหอมคอพอว่าดีวะเขาได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่นะน่าจะปรับเปลี่ยนแผนที่มาประมาณ3รอบหรือเปล่าตั้งแต่ผมเล่นมานะรอบแรกมันก็ดูแบบน่าดูอยู่นะหลังๆมาก็น่าดูขึ้นกว่าเดิม ว่าผู้พัฒนาแบบนี้ดีนะดีดีบ้านผมอะยิงบ้านตัวเองได้ปะคือกลางร่มไงปะกลางร่มไง <laughs> อุตส่าห์ว่าจะโดดร่มโชว์สักหน่อยเก็บเงินก่อนท่านผู้ชมก็ถือว่าดีวันนี้ผมพามาชมแมปก็ถือว่าเขาทำได้ดีขึ้นนะใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นดูกันได้สำหรับ War Tycoon เวอร์ชันใหม่นะมาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปตรงนี้นะถ้าใครชอบฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายถูกใจวัยรุ่นสงครามแน่นอนแบบใหม่ผมก็ชอบโอเคไปเลยไปเลย